สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว ร้องขอกันเข้ามามากนะฮะ คอมเมนต์มากันเยอะ ขอดู Next Gen หน่อย จัดไปครับผม ฟ้าสวยอากาศแจ่มใส ลุยงานครับจะรออะไร โอ้โห ไม่ได้ถ่ายนานเลยครับเนี่ย ได้จังหวะครับ ไม่มีพายุก็ลุยฮะ ลุยงานอย่างเดียวฮะ ถึงฤดูของเขาแล้วฤดูฝนฮะ จังหวะไหนมรสุมมันน้อยหน่อยก็มีจังหวะก็ลุยเลยนะครับ เดือนนี้มิถุนายนนะก็ยังพอแบบหาช่องว่างได้แต่ก็ตั้งแต่กรกฎาไปนี่ผมว่า จอดยาวเหมือนเดิม นี่แค่ต้นฤดูนะครับ ปิ่มเลยนะ <laughs> ปิ่มเลย ไกลๆด้วยก็เป็น313นะฮะ วันนี้แคทยืนคู่ โคไปขุดสระครับ โคไปขุดสระหนึ่งไปเบรกเกอร์อีกหนึ่ง ควันขึ้น ติดแล้วนะครับ เริ่มติดกันแล้วนะครับรถ ต้องรีบเคลียร์รถฮะ เดี๋ยวตักใส่10ล้อได้ไปก่อนนะเดี๋ยวฝนจะเริ่มลงละ เร่งงานนะเคลียร์รถในบ่อก่อน เดี๋ยวค่อยมาช่วย6ล้อ จบไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งฮะเหลืออีกหนึ่ง6ล้อเป็นเพลาเดียวครับถ้ามันได้ติดได้ฟรีแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย เอาละครับผมเมื่อกี้ตัดสินใจไปช่วย6ล้อก่อนนะตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ตายละตายละ จะออกบ่อทันเปล่าวะ แบบ ลำบากแล้ว10ล้อตัวนี้ครับบรรทุกรถบรรทุกตอนนี้ลำบากแล้วครับ มันลื่นนะ ตัวนี้เป็น Hino Mega นะครับ FM2P นะ380แรงม้านะตัวนี้ High Torque ด้วยโห จัดจ้าน ที่เราเปิด payload ตลอดนะฮะโหมดชั่งน้ำหนักนะของตัว Next Gen นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องของน้ำหนักจะเกินหรือยังไงนะฮะ จะไปได้หรือเปล่าครับ เอาแล้วเอาแล้ว เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ โอ้โห รอดแล้วฮะรอดแล้ว นั่นก็เป็น Hino Victor นะตัวนี้เป็นโฉมแรกเลยนะครับ โฉมแรกของ Victor เลย 2P เหมือนกันนะ380แรงม้าเหมือนกัน ต้องวิ่งเลนนี้ครับ มันเป็นหินตัวนู้นมันเป็นดินครับถ้าไปมันจะฟรี อ๋อดัดกระบะครับกระบะคดคันนี้ เกมอีกแล้วครับออกไม่ได้ฮะ มันลื่น มันถีบออกฮะ มันเป็นดินดานขาวครับมันยังไม่ทันแข็งดีนะฮะ ยังไม่ทันแข็งดีมันจะ ไว้ดูเหนียวเหนียวเหนียวไงอย่างเงี้ยไว้ดู เนี่ยมันเป็นสไตล์เนี่ยครับเนี่ย มันไม่ได้เป็นหินนะฮะมันเป็นดานแต่มันโดนฝุ่นโดนอะไรมันนิ่มไงฮะ มันนิ่ม ทั้งหมดเลยมันนิ่มทั้งหมดเลยครับมันนิ่มมันก็ลื่นนะฮะ ไม่มีแรงยึดเกาะ แก้อะไรก็ไม่หายหรอกครับเพราะว่าดินตัวนี้ฝนมันตกมันอมน้ำมัน เชื่อฉ่ำไปหมดแล้วตอนนี้ด้านล่างฮะ เนี่ยให้เราเกาไป2รอบนะครับเมื่อเช้าเกาไปรอบนี้เกาอีกรอบหนึ่งด้านล่างยังแฉะอยู่ฮะชื้นอยู่ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะ ถ้าลงอีกก็ต้องจอดนะวันนี้ครับ ฝืนไม่ได้ฝืนไม่จะเสียหายครับ ต้นทุนสูงน้ำมันก็แพงตัวนี้เบนซินดีเซลเราลิตรเกือบ35แล้วตัวเนี้ย จะ35แล้วไม่ไหวฮะจะมาฝืนบู๊อะไร มั่วตัวไม่ได้นะครับไม่ไหว ดูแบคโฮจะขึ้นได้แบบนั้น โอเคครับพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ ถ้าถึงขั้นแบ็คโฮฟรีแล้วก็เลิกครับ ปีมเรียบร้อยฮะ ใส่แค่นี้แล้วพอแล้ว ตามหนักฮะ